หลังจากอาบน้ำนะครับถ้าเราได้ทาแป้งจะรู้สึกแห้งสบายและก็สดชื่นมากขึ้น แต่ทราบไหมครับว่าแป้งที่เราใช้ทาตัวทาหน้าทุกๆวันนี้เนี่ยไม่ได้ทำมาจากพืชเหมือนอย่างแป้งที่เราใช้ในการทำอาหารนะครับแต่แป้งที่เราใช้ในการทาตัวนั้นทำมาจากแร่ครับ
ส่วนผสมที่ขาดไม่ได้ของแป้งก็คือแร่ทัลครับ แร่ทัลเป็นแร่พวกแมกนีเซียมซิลิเกต เมื่อนำมาบดทำแป้งจะได้ผลึกเป็นแผ่นบางๆ เป็นมัน มีสีขาวและโปร่งแสงครับ สามารถลื่นไถลไปบนผิวได้ ให้ความรู้สึกเรียบ แห้ง สะอาด และไม่ก่อให้เกิดการอุดตันรูขุมขน ป้องกันกรด ด่าง และกันน้ำได้นะครับ แต่จากผลการวิจัยพบว่าแร่ทัลเป็นสารอนินทรีย์จึงไม่สามารถย่อยสลายได้ด้วยจุลินทรีย์ในธรรมชาติครับ ถ้าใช้โดยไม่ระมัดระวัง และสูดเข้าไปในร่างกายเป็นเวลานานๆ ก็จะเกิดการสะสม อาจทำให้เกิดโรคทางเดินหายใจ และสำหรับผู้หญิง ถ้าใช้ใต้ร่มผ้าเป็นเวลานาน อาจทำให้เกิดมะเร็งในช่องคลอดได้นะครับ
และด้วยเหตุนี้เองครับจึงมีนักวิจัยคิดค้นแป้งเด็กและแป้งทาตัวที่ผลิตจากแป้งข้าวเจ้า ซึ่งปลอดภัยกว่าและย่อยสลายได้เองโดยธรรมชาติครับ